ในหัวข้อข่าว โหรรอเรือหรือโหนกระแสกันแน่ โหรวารินทร์ ณ คมช.ยกฤๅษีเกวาลัน ฟันธง บิ๊กตู่ อยู่ยาวถึงเลือกตั้งครั้งหน้าแน่ ในสถานการณ์การเมืองอันเปราะบางในช่วงนี้ทั้งม็อบที่ออกมาชุมนุมกดดันรัฐบาลภายใต้ สาม ข้อเรียกร้องเดิม ยังไม่ลดเพดานแกนนำก็ประกาศพร้อมบวกและไล่กันไปยาวๆ ถึงปีหน้า รวมถึงมรสุมเศรษฐกิจที่รุมเร้าอีกระลอก ทั้งจากพิษโควิด สิบเก้า ที่อาจ จะกลับมาอาละวาดซ้ำ ในขณะนี้ได้สร้างผลกระทบต่อการท่องเที่ยวภาคเหนือ ที่กำลังฟื้นให้ฟุบลงไปอีกรวมถึงปัญหาอุทกภัย ในภาคใต้ที่คร่าชีวิตผู้คนไปแล้วเกือบ สามสิบ ศพ ทั้งหมดเป็นประเด็นร้อนพุ่งเข้าใส่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีจนถูกจับตา สะเทือนถึงเสถียรภาพรัฐบาลมากน้อยแค่ไหน หลายครั้งเมื่อรัฐบาลเจอกับมรสุมถาโถมเข้ามาทุกสารทิศ มักมีเหล่าบรรดาโหร และก็พวกโหนกระแส ออกมาพูดถึงดวงชะตาผู้นำรัฐบาลบางคนก็อิงหลัก โหราศาสตร์บางคนก็อิงกระแสการเมืองในตอนนั้น ส่วนโหรวารินทร์บัววิรัตเลิศเจ้าของฉายาโหร คมช.ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่มักออกมาเปิดเผยคำทำนายเกี่ยวกับอนาคตการเมืองไทยได้อ้างนิมิตหลวงปู่ฤาษีเกวาลันจากเทือกเขาหิมาลัยพลิกชีวิตตัวเองจากครูประชาบาลมาเป็นโหรชื่อดัง ย้อนไปตั้งแต่ยุครัฐประหาร คมช.ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นำโดยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน มาจนถึงการทำรัฐประหารคสช.ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยพลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชาสืบต่อ มาจนถึงปัจจุบันคำทำนายของโหรวารินแทบทุกครั้งออกมาในเชิงสนับสนุนรัฐบาลทหาร ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าหากสืบสาวสายสัมพันธ์ระหว่างโหรวารินกับรัฐบาลทหารที่ผ่านมาจะเห็นถึงความแนบแน่น สถานะเป็นเหมือนอาจารย์ที่บรรดาบิ๊กกองทัพนั้นเคารพนอบน้อม ส่งผลให้การออกคำทำนายแต่ละครั้งโหรวารินถูกมองว่ากำลังใช้หลักจิตวิทยาสร้างกระแสทางบวก ให้กับรัฐบาลหรือไม่ โดยในข่าวก็ได้บอกว่าสายสัมพันธ์ของโหรวารินกับบิ๊กกองทัพแนบแน่นตั้งแต่ยุค บิ๊กบังพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน มาถึงบิ๊กป๊อก พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและบิ๊กโด่ง พลเอกอุดมเดช ศรีตบุตรซึ่งล้วนเป็นอดีตผบ.ทบ.ทั้งหมดเคยเข้าร่วมทำพิธีกับโหรวารินแทบทั้งสิ้น แต่ที่ทำให้สังคมคอการเมืองรู้จักและสร้างชื่อให้กับโหรวาริน ในครั้งแรกคือการทำนายการเมืองในช่วงนายชินวัตร ถูกรัฐประหารยึดอำนาจโดยคมช.ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ว่านายกรัฐมนตรี คนใหม่ต่อจากนายทักษิณ ขึ้นชื่อด้วย ส เวลานั้นหลายคนตีความไปถึงพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารแต่สุดท้ายกลายเป็นสเสือสรยุทธ์พลเอกสรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีและประธานองคมนตรีในปัจจุบันจนเป็นที่มาของฉายาว่าโหรคมช.กระทั่งมาถึงยุคคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.โหรวารินก็ได้ว่าเป็นชื่อโหรประจำตัวพลเอกประยุทธ์ได้เคยทำนายว่าพลเอกประยุทธ์จะเป็นอัศวินม้าขาวเป็นผู้กอบกู้แผ่นดินก่อนการรัฐประหาร ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โหรวารินได้ทำนายดวงชะตา นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วยว่าจากภาพนิมิตผ่านหลวงปู่ฤาษีเกวาลัน ซึ่งคนในตระกูล ชินวัตรหมดเวลาแล้วหมดหน้าที่ในประเทศไทยแล้วแม้กระทั่งบริวารคนเหล่านี้จะโดนคดี ไม่เกินกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นางสาวยิ่งลักษณ์จะต้องหนีออกจากประเทศแบบพี่ชายจากนั้นไม่นานนางสาวยิ่งลักษณ์ก็ถูกศาลฎีกานักการเมืองตัดสินจำคุกในคดีโครงการจำนำข้าวต้องหลบหนีออกจากประเทศ หลังจากการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โหรวารินได้ทำนายว่ากลุ่มการเมืองที่ออกมาเคลื่อนไหวส่วนใหญ่พยายามจัด ตั้งรัฐบาลใหม่ แต่กลุ่มนี้ไม่ได้ศึกษารัฐธรรมนูญไม่ได้มองถึงความสำคัญของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองโดยทุกอย่างจะผ่านพ้นหลังจากพระราชพิธีสำคัญ ผ่านมาถึงช่วงพลเอกประยุทธ์ ก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีและเกิดปัญหาพรรคร่วมรัฐบาลรุมแย่งเก้าอี้รัฐมนตรี โหรวารินก็ชี้ว่าดวงชะตาพลเอกประยุทธ์ไม่มีปัญหายังทำงาน ต่อไปได้เรื่อยๆมีหน้าที่ต้องทำงานต้องอยู่ต่อ ส่วนปัญหาก็ไม่มีอะไรร้ายแรงไม่ต้องกังวลยังพาเรือลำนี้ไปได้เป็นปกติของการทำงานกับคนหมู่มากในระบอบประชาธิปไตยหลายพรรคหลายพวก นักการเมืองนานาจิตตังมารวมอยู่ด้วยกันย่อมมีปัญหาแต่ก็สามารถแก้ไขได้กระทั่งวันที่เจ็ดธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามโหรวารินได้ออกคำทำนาย ล่าสุดได้สรุปว่าจากสิ้นปีนี้สถานการณ์การเมืองจะค่อยๆคลี่คลายตามลำดับผู้ที่กระทำความผิดย่อมได้รับโทษเพราะว่าทุกอย่างกระจ่าง ชัดแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การเมืองจะมีผลกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ไม่แรงเท่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากคำทำนายรัฐบาล ก็ยังเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสามารถเดินหน้าบริหารประเทศต่อไปทำหน้าที่อยู่ครบเทอมและยังมีหน้าที่อีกสมัย หมายความว่าการเลือกตั้งรอบหน้าก็ยังมาเวลานั้น ถึงจะหมดหน้าที่แต่ก็เห็นภาพว่ายังอยู่ และจะเลือกตั้งเร็วที่สุด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมถึงปัจจุบันทั้งสามปอนั้นยังทำหน้าที่อยู่ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นจะปรับคณะรัฐมนตรีแน่นอนแต่ไม่ใช่เป็นการปรับใหญ่แค่ปรับเพื่อเสริมทีมเศรษฐกิจ หนึ่งสอง ตำแหน่ง รวมไปถึงกระทรวงอื่นๆที่ทำงานไม่ได้ผลต้องปรับเปลี่ยนเป็นการปรับให้ขับเคลื่อนชาติบ้านเมืองไปได้ ต้องได้คนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาไม่ใช่ยึดโควต้า พร้อมทั้งยืนยันคำเดิมว่าฝ่ายตรงข้ามบางกลุ่มมีความรู้ความสามารถจะอาสาเข้ามา จะมีเหตุต้องมาจับมือกันด้วย ดูเหมือนว่ามันจะเกิดได้ยากแต่เมื่อถึงเวลาแล้วก็จะมารวมตัวกันได้เองทุกอย่างไม่มีอะไรแน่นอนปีหน้าคอยดูเราสังเกตได้ว่าบ้านเมืองจะเกิดเหตุอะไร ขึ้นมาจะมารวมตัวกันเองเพราะว่ามันเป็นนิสัยคนไทย หลวงปู่บอกแล้วขอ ให้คอยดูว่าเมื่อถึงเวลา เขาก็จะมารวมกันเดินคล้ายรัฐบาลแห่งชาติแต่ไม่ใช่รัฐบาลแห่งชาติกลุ่มฝ่ายตรงข้ามอาสาเข้ามาแต่ไม่ใช่เข้ามาทั้งพรรคเป็นลักษณะกลุ่มเป็นภาพที่เห็นตั้งแต่ ในต้นปีมีสิ่งไม่คาดฝันเกิดขึ้นบางท่านในรัฐบาลเคยจับมือกันอยู่แล้วไม่ใช่หรือโดยจะมีบางคนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทย และบางคนที่แยกออกมาจะเข้ามาช่วยขจัดความ ขัดแย้งไปได้บางส่วน จากคำทำนายที่ระบุถึงกลุ่มการเมืองพรรคเพื่อไทยและบางคนที่แยกตัวออกมาประเด็นนี้ก็ก่อให้เกิดการวิเคราะห์พุ่งเป้าไปยังคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ อดีตประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยที่มีกระแสข่าวเตรียม ผนึกกับอดีตแกนนำอย่างนายโภคินพลกุลและนายวัฒนาเมืองสุขหลังจากที่ได้ลาออกจากพรรคเพื่อไทย ไปจัดตั้งพรรคใหม่ไทยสร้างไทย รวมถึงนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชที่พลิกขั้วออกมาช่วยนายบุญเลิศ บูรณุปกรณ์ผู้สมัคร นายกอบจ.เชียงใหม่ที่มีพรรคพลังประชารัฐหนุนหลังหาเสียงเลือกตั้งสู้กับนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศร ผู้สมัครพรรคเพื่อไทยซึ่งประทับตรารับประกันโดยนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรทั้งสองกลุ่มสุดารัตน์ จตุพร ได้ตกเป็นเป้าเล็งเพ่งเล็งมากที่สุดว่าคือกลุ่มการเมืองในคำทำนายล่าสุดของโหรคมช.โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ให้ ความเห็นในเรื่องนี้ว่าเป็นเพียงการคาดเดาในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นเป็นเรื่องคำทำนายก็ว่ากันไปแต่เรื่องอื่นๆเป็นเรื่องที่ตนเองต้องดำเนินการคงไม่ได้ทำตามคำทำนายทั้งหมด มันต้องใช้หลักการในการบริหารราชการแผ่นดินด้วยกระนั้นก็ตามคำทำนายของโหรวารินมีลักษณะไม่ตรงกับนักทำนาย จากคำทำนายของนักโหราศาสตร์ชื่อดังคนอื่นๆอาทิเช่นนายพินโยพงษ์เจริญซึ่งเป็นนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติที่เคยทำนายระบุว่าแนวโน้มในการเปลี่ยนแปลงจะโยงไปสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีทั้งดีและไม่ดีที่ไม่ดีก็มีความแตกแยกความเสียหายแต่จะนำมาซึ่งความแปลกใหม่ ส่วนดวงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคือราศีมังกร จะประสบปัญหาอีกครั้งหนึ่งพบกับความ สับสนวุ่นวายโอลหม่านลัคนาของราศีมังกรคือดาวประจำตัวคือดาวเสาร์กำลังถอยหลังเข้าสู่ราศีธนูโดยเป็นภพวินาศ หรือคำทำนายของบุษรินทร์ปัทมาคมนักโหราศาสตร์ชื่อดังว่าจะเกิดความไม่สงบความแตกแยกหรือแตกสามัคคีขึ้นอีกครั้งโดยจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมถึงสังคมไทยจะแตกแยกแตกความสามัคคีทุกส่วน ในพรรคการเมืองและให้ระวังพรรคการเมือง จากนั้นเศรษฐกิจจะทรุดหนักลงไปถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องปากท้องจะเลวลงสภาพเศรษฐกิจอย่างนี้จะอยู่ไปนานถึง สิบหก เดือนหรือวันที่ สิบห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนี้ต้องเกาะติดสถานการณ์ทางการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะคำทำนายของโหรวาริน นักคมช.ที่ได้อ้างอิงนิมิต หลวงปู่ฤาษีเกวลันว่าจะแท้จริงแม่นยำมากน้อยขนาดไหนคำทำนายของโหรวารินมาพร้อมกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าหากดูถึง connection ของโหรวาริน อันแนบสนิทแนบแน่นกับ เหล่าบิ๊กทหารในรัฐบาลและกองทัพแล้วการออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดของโหร วารินก็อาจจะเป็นเพียงการส่งสัญญาณโยนหินถามทางถึงกระแสความนิยมในตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา